ก็สวัสดีผมมีฝันทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับไอดีหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งเหมือนเดิม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เออวันนี้เซิร์ฟได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามา แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วย ฝึกยุทธนะ ก็พยัคฆ์เข้มงวด ส่วนตัวผมเนี่ยผ่านครบทั้ง สิบชั้นละ เดี๋ยวจะมาแนะนำคนที่ยังไม่ผ่านแล้วกันว่า ผมใช้ทีมอะไรเล่นนะ แต่ว่ามันจะลงไปเล่นให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปลงในโหมดอื่นให้ดู combo ให้แล้วกันนะ มาดูทีมที่ใช้จะเป็นทีมมังกรสมุทรนะครับ มีหลงหลง เตียงเซียง ปอไสซี ออสการ์ มังกรสมุทร แล้วก็เอ้อหลงนะครับ มาดูวงแหวนที่ใช้ จะเป็น สองสองหนึ่งหนึ่ง วงแหวนที่ห้าที่หกก็ไปปรับใช้กันเองครับ แล้วแต่ว่ามีวงแหวนไหนนะ <coughs> กระดูกจะใช้เป็นแตกร้าว เพิ่มแต้มจะอัพเป็น crit damage ล้วนเลยนะ แล้วก็มังกรสมุทรใส่เป็น สองหนึ่งหนึ่งสอง กระดูกใส่เป็นเผาระเบิด แต้มอัพเป็น crit damage ล้วนเลย ปอไซซี่ใส่เป็น หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ กระดูกสมาธิ อัพแต้มเป็น เอ ที เค เออลืมบอกไปว่ามังกรสมุทรต้องมีกระดูกเฉพาะ หกดาวด้วยนะ ถึงจะเล่น combo นี้ได้ ถ้าไม่มีก็ลองไปยืมเพื่อนในสำนักเอา ให้เขาลงให้ ถึงตัวหลงหลงใส่เป็น หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ กระดูกใส่เป็นย่าเงินคาม เพิ่มแต้มเป็น speed เตียงเซียง สองหนึ่งสองหนึ่ง กระดูกเป็นจินดาหลามายา แต้มอัพเป็น speed ออสการ์ใส่เป็น สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ กระดูกใส่เป็นย่าเงินคามนะ แต้มอัพ speed เหมือนกัน โอเค อ่า จะเห็นว่ามันลงมาได้นะ เพราะว่าลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง combo ในโหมดนี้แล้วกัน แต่มันจะถึกนะ ไอ้ด่านนั้นมันจะถึกกว่าไอ้ตัวนี้ ให้ดู combo เฉยๆว่ากด skill ยังไงนะ มันจะเล่นได้แค่สิบ turn นะครับ ไอในส่วนของด่านนั้นนะ มาถึงให้เรา buff เดี่ยวใส่ฟอร์ไซซี่เลย อ่า มังกรสมุทรก็ต่อย ปั๊บ ฟอร์ไซซี่ตีธรรมดาไปครับ ซิงเซียงโยนให้กับออสการ์ ถ้าดูทีมเราถ้ามันติด buff ติดสถานะอยู่หรือว่าติดการควบคุมเนี่ยให้เรากด ล้างล้างสถานะนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ติดเนี่ยให้เรากด buff อัน buff หมู่เพิ่มแต่เพิ่มเกียรติได้เลย อันนี้ก็กดเพิ่มเกียรติไป ก็มังกรสมุทรก็ต่อย ก็ถ้าไม่ตาย เออหลงเนี่ยจะทำการตีไปเองนะถ้าเป็น map นั้นนะ ถ้าเกิดไม่ผ่านก็รีเอาเรื่อยๆจนกว่ามังกรสมุทรมันจะต่อย ต่อยปุ๊บเกือบตายแล้วเออหลง ทำการตี ตายอ่ะก็ประมาณเนี้ย ก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันเดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง หลงหลง มาถึงหลงหลงโยนไปเลย ให้กับปอแซซี่ แล้วมังกรสมุทรจะได้ต่อยก่อนทีหนึ่ง ปอแซซี่ก็ตีธรรมดาไปครับ ก็โยนให้กับออสการ์ กด buff ก็กด skill สี่ มังกรสมุทรก็ต่อย ก็ให้เออหลงเก็บงานแค่นั้นแหละครับประมาณนี้ ลองไปเล่นกันดูนะเผื่อจะผ่าน โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูตามทีมของเพื่อนๆมีแล้วกัน นี่ก็ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย